อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานานมากเลยนะคะ มันจะม่วนแค่ไหนกันไปดูกัน ก็ขอเก็บ moment นี้เอาไว้แล้วกันนะคะ
เอาอีกแล้วคิดมากคิดมาก มึงก็เหมือนเดิม
แต่กูทำไมไม่รักสักทีอ่ะ แต่เราก็ทักเป็นเฮีย
ถ้าเป็นคนหรือเปล่า
I'm on the next
เลเบล
level
to F for the next
เออเด้งเด้งเด้งเออเด้งเด้งเด้ง
หูวิว
อำจำมงตรงมาเก่งจ้ะอำจำมาอังจะเองจ้ะ so hot so hot
ดู หัด หูวิว
พอพอต้องกดค้างเลยเหรอ
วันนี้เราก็อยู่กับสถานการณ์ที่น่ากลัวมากนะคะทุกคน
มาชอบกูไม่ได้หยอกหยอกหยอก
ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเตรียมตัวจะสัมภาษณ์ดาราคนใหม่ของช่องเรานะคะ
มายังอยู่ไหม วิศวะ
แนะนำตัวสิคะ
すみません私ใจです
ค่ะ แนะนำตัวค่ะ ขออภัยค่ะกล้องตก
โดโซแปลว่าอร่อย
โดโซมาชิตะวากาเมะ ซีวิว
วากิว
ไม่
วากาเมะโดโซมาชิ
สาหร่ายเหรอ
คิราอิคิเรอิ
คิริอิ
โดเรมอนโดเรมี
กินได้อีกแปลว่าสวยไหมเหรอ
โนบิตะชิซุกะ
โอเค
I'm from Japan
ตอนนี้นะคะ ดาราหน้าใหม่ของเรามาจากญี่ปุ่นกันทั้งนั้นเลย
อะไรตูนเรา
They call me อีคือ
ปี
ต้องไปยืดอย่างนี้
ไปเลยค่ะตอนนี้เราเจอแม่เรา
ไม่เอาไม่รอด ยกเว้นเป็นฮิปปี้
อะไรกับเพื่อน
แม่คือ
ฮิปปี้อ่ะ
หนักหนัก
ฮิปปี้นี่ไง
อันนี้นะคะจับตาดูให้ดี
พวกแบบ กัญชาฮิปปี้
นั่นนั่นนั่นสีหน้าเห็นความสำคัญ
คิดถึงเพื่อนทุกๆคนเลยนะ